Think Again คิดแล้วคิดอีก Adam Grant เขียน EP 2 ส่วนที่ 1 การคิดทบทวนรายบุคคล ปรับเปลี่ยนมุมมองของเราให้เท่าทันปัจจุบัน บทที่ 1 นักเทศน์ อัยการ นักการเมือง และนักวิทยาศาสตร์ ก้าวเข้าสู่ความคิดของคุณ ความก้าวหน้าเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อปราศจากความเปลี่ยนแปลง และคนที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง ย่อมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ คุณไม่อาจรู้จักชื่อของเขา แต่ไมค์ ลาซาริดิส คือบุคคลที่สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของคุณ เห็นได้ชัดว่า ลาซาริดิส เป็นเซียนอิเล็กทรอนิกส์มาตั้งแต่ยังเล็ก ตอนเขาอายุได้4 ขวบ เขาสร้างเครื่องเล่นแผ่นเสียงจากตัวต่อเลโก้และหนังยาง ตอนเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย เมื่อโทรทัศน์ของครูเกิดเสียขึ้นมา พวกเขาจะโทรศัพท์เรียกลาซาริดิสไปช่วยซ่อม ในเวลาว่าง เขาสร้างคอมพิวเตอร์และออกแบบกริ่งสัญญาณที่ดีขึ้นสำหรับทีมตอบปัญหาวิชาการระดับมัธยมปลาย ทำให้ลาซาริดิสมีรายได้ส่งตัวเองเรียนต่อในปีแรกของมหาวิทยาลัย ทว่าเพียงไม่กี่เดือนก่อนเรียนจบปริญญาสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ลาซาริดิสก็ทำสิ่งที่ผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่หลายคนในยุคของเขาน่าจะทำ นั่นคือการเลิกเรียนมหาวิทยาลัยกลางคัน ถึงเวลาที่ลูกชายผู้อพยพคนนี้จะแสดงฝีมือให้โลกได้เห็นแล้ว ความสำเร็จครั้งแรกของลาซาริดิสเกิดขึ้นเมื่อจดสิทธิบัตรอุปกรณ์สำหรับการอ่านบาร์โค้ดบนฟิล์มภาพยนตร์ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในวงการฮอลลีวูด จนทำให้มันได้รับรางวัลเอมมี่อวอร์ดและรางวัลออสการ์ในสาขาความสำเร็จทางเทคนิค แต่ความสำเร็จนี้ก็เป็นเรื่องขี้ประติ๋วไปเลยเมื่อเทียบกับสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ชิ้นต่อมาของเขา ซึ่งทำให้บริษัทของเขากลายเป็นบริษัทที่เติบโตได้รวดเร็วที่สุดในโลก อุปกรณ์ที่โดดเด่นที่สุดของลาซาริดิสดึงดูดกลุ่มสาวกได้อย่างรวดเร็ว โดยมีลูกค้าผู้จงรักภักดีมากมายไล่ตั้งแต่บิลเกตไปจนถึงคริสติน่าอากิเลรา มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันจริงๆค่ะ โอปราห์วินฟรีย์ ยกยอพร้อมเสริมอีกว่า ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าขาดมัน เจ้าสิ่งนี้ยอดเยี่ยมมาก ขณะที่ประธานาธิบดีโอบามาเดินทางมาถึงทำเนียบขาว เขาก็ถึงขั้นปฏิเสธที่จะฝากมันให้กับหน่วยอารักขาเลยทีเดียว ไมค์ ลาซาริดิส รังสรรค์แนวคิดที่ทำให้ BlackBerry กลายเป็นอุปกรณ์สื่อสารไร้สายสำหรับการรับส่งอีเมล เมื่อถึงฤดูร้อนของปี 2009 มันก็ครองสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดสมาร์ทโฟน ในสหรัฐอเมริกา ทว่าพอถึงปี 2014 ส่วนแบ่งตลาดของ BlackBerry กลับร่วงลงเหลือไม่ถึง 1% เมื่อบริษัทแห่งหนึ่งดิ่งลงเหวแบบนั้น เราย่อมไม่มีทางระบุสาเหตุที่แน่ชัดของความตกต่ำได้ เราจึงมักจะใส่ความเป็นมนุษย์ให้กับบริษัท โดยบอกว่า BlackBerry ไม่ยอมปรับตัว แต่การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่สิ่งที่บริษัททำ มันคือสิ่งที่มนุษย์ทำในการตัดสินใจมากมายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้ง ประธาน และ CEO ร่วมของบริษัท ลาซาริดิสรับหน้าที่ตัดสินใจด้านเทคนิคและผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเกี่ยวกับ BlackBerry แม้ว่าความคิดของเขาจะเป็นตัวจุดประกายการปฏิวัติสมาร์ทโฟน แต่สุดท้ายแล้ว การที่เขาไม่สามารถคิดทบทวนกลับดับลมหายใจของบริษัท และทำลายสิ่งประดิษฐ์ของเขาจนย่อยยับ เขาทำผิดพลาดตรงไหนกันแน่ คนส่วนใหญ่ภาคภูมิใจในความรู้และความเชี่ยวชาญของตัวเอง รวมถึงการยึดมั่นต่อความเชื่อและความคิดเห็นของตัวเอง นี่เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลในโลกที่มีเสถียรภาพที่เราได้รับรางวัลจากการยึดมั่นในความคิดของตัวเอง ปัญหาก็คือเราดำรงชีวิตอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โลกที่เราจำเป็นต้องใช้เวลาไปกับการคิดทบทวนมากพอๆกับ การคิดตามปกติ การคิดทบทวนไม่เพียงเป็นทักษะเท่านั้น แต่มันยังเป็นทัศนคติด้วย เรามีเครื่องมือทางความคิดมากมายที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เราแค่ต้องไม่ลืมหยิบมันออกมาจากโรงเก็บและเคาะสนิมทิ้งไปบ้าง คิดใหม่อีกรอบ เมื่อการเข้าถึงข้อมูลและเทคโนโลยีมีความก้าวหน้า ความรู้ของมนุษย์ก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2011 คุณบริโภคข้อมูลต่อวันมากขึ้นประมาณ 5 เท่าเมื่อเทียบกับ 25 ปีก่อน ในปี 1950 ความรู้ทางการแพทย์ต้องใช้เวลาประมาณ 50 ปีกว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า แต่พอถึงปี 1980 ความรู้ทางการแพทย์ก็เพิ่มขึ้น 2 เท่าทุก 7 ปี และเมื่อถึงปี 2010 ก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในทุกๆ 3 ปีครึ่ง อัตราการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขึ้นเช่นนี้ บีบให้เราต้องตั้งข้อสงสัยในความเชื่อของตัวเอง รวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าที่แล้วมา นี่ไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายเลย เมื่อเรายึดมั่นกับความเชื่อของตัวเอง ความเชื่อเหล่านั้นมักรุนแรงและฝังรากลึกมากขึ้น ผมยังไม่อยากจะยอมรับเลยว่า ดาวพลูโตอาจไม่ใช่ดาวเคราะห์ หลังจากมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงในแวดวงประวัติศาสตร์ และการปฏิวัติในแวดวงวิทยาศาสตร์ แวดวงการศึกษามักใช้เวลาหลายปีกว่าจะปรับปรุงหลักสูตรและแก้ไขตำราเรียน นักวิจัยเพิ่งค้นพบไม่นานมานี้ว่า เราจำเป็นต้องทบทวนความเชื่อที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย เกี่ยวกับบางประเด็น เช่น พื้นเพของราชินีคลีโอพัตรา บิดาของพระองค์เป็นชาวกรีก ไม่ใช่ชาวอียิปต์ และตัวตนของมารดาของพระองค์ยังคงเป็นปริศนา รูปลักษณ์ภายนอกของไดโนเสาร์ นักบรรพชีวินวิทยาในปัจจุบัน คิดว่าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ บางตัวมีขนสีสันสดใสอยู่บริเวณหลัง และสิ่งจำเป็นต่อการมองเห็น จริงๆแล้วคนตาบอดสามารถฝึกฝนตัวเองให้มองเห็นได้ คลื่นเสียงสามารถกระตุ้นการมองเห็นและสร้างภาพตัวแทนขึ้นมาในความคิด เหมือนที่การหาตำแหน่งวัตถุด้วยเสียงสะท้อน ช่วยนำทางค้างคาวในความมืด แผ่นเสียงเก่า รถยนต์คลาสสิก และนาฬิกาโบราณอาจเป็นของน่าสะสม แต่ข้อมูลที่ล้าสมัยเป็นเหมือนฟอสซิลทางความคิดที่ควรโละทิ้งไป เรามองออกอย่างรวดเร็วว่าเมื่อไหร่ที่คนอื่นจำเป็นต้องคิดทบทวน เรามักตั้งข้อสงสัยในวิจารณญาณของแพทย์เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราต้องขอความคิดเห็นที่สอง เกี่ยวกับการวินิจฉัยทางการแพทย์ น่าสงสัยที่พอเป็นเรื่องของความรู้และความคิดของเราเอง เรามักเอนเอียงไปทางสิ่งที่เรารู้สึกว่าถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกต้องจริงๆ เราวินิจฉัยหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตประจำวันด้วยตัวเอง ไล่ตั้งแต่เรื่องที่ว่าจะจ้างใครมาทำงาน ไปจนถึงเรื่องที่ว่าจะแต่งงานกับใคร เราจำเป็นต้องฝึกสร้างความคิดเห็นที่สองของเราขึ้นมาเอง ลองจินตนาการดูว่าคุณมีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน และเขาแนะนำให้คุณลงทุนในกองทุนเกษียณอายุ ซึ่งไม่ได้อยู่ในแผนของนายจ้างของคุณ ในขณะเดียวกัน เพื่อนอีกคนของคุณที่มีความรู้พอสมควรเกี่ยวกับการลงทุน ก็บอกคุณว่ากองทุนนี้มีความเสี่ยง คุณจะทำอย่างไรครับ เมื่อชายที่ชื่อสตีเฟน กรีนสแปน พบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เขาก็ตัดสินใจนำคำเตือนของเพื่อนผู้ตั้งข้อสงสัยมาเปรียบเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่ พี่สาวของเขาลงทุนในกองทุนนี้มานานหลายปีแล้ว และเธอก็พอใจกับผลตอบแทน เพื่อนหลายคนของเธอก็ลงทุนในกองทุนนี้เหมือนกัน ถึงแม้ผลตอบแทนจะไม่ได้มหาศาล แต่ก็เป็นตัวเลขสองหลักที่เสมอต้นเสมอปลาย อีกทั้งที่ปรึกษาทางการเงินคนนั้น ยังมีความเชื่อมั่นในกองทุนมากพอที่จะลงทุนในกองทุนนี้เองด้วย เมื่ออาศัยข้อมูลดังกล่าว กรีนสแปนก็ตัดสินใจลุยต่อ เราทำเรื่องบ้าบิ่นอย่างการทุ่มเงินจำนวนเกือบ1 ใน 3ของเงินออมเกษียณอายุไปกับการลงทุนนี้ ไม่นานเขาก็เห็นว่าพอร์ตการลงทุนของตัวเองเติบโต 25% จากนั้นเขาก็สูญเสียเงินทั้งหมดไปชั่วค่ำคืนเมื่อกองทุนล้ม มันคือแชร์ลูกโซ่ ซึ่งบริหารจัดการโดยเบอร์นี่ แมดอฟ เมื่อ2 ทศวรรษที่แล้ว เพื่อนร่วมงานของผมที่ชื่อฟิล เท็ดล็อก ค้นพบเรื่องแปลกประหลาดบางอย่าง ขณะที่เราใช้ความคิดและพูดคุย เรามักมีทัศนคติแบบคนที่ประกอบอาชีพแตกต่างกับ3อาชีพ ได้แก่ นักเทศน์ อัยการ และนักการเมือง เมื่อสวมบทเป็นคนเหล่านี้ เรามักใช้หลักคิดและชุดเครื่องมือที่แตกต่างกันไป เรามักสวมบทเป็นนักเทศน์ เมื่อความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ของเราตกอยู่ในอันตราย โดยพยายามพร่ำคำสอนเพื่อปกป้องและส่งเสริมอุดมการณ์ของตัวเอง และสวมบทเป็นอัยการ เมื่อเราเล็งเห็นข้อบกพร่องในการให้เหตุผลของคนอื่น โดยรวบรวมข้อโต้แย้งเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิด และทำให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะคดี เราสวมบทเป็นนักการเมืองเมื่อเราพยายามเอาชนะใจผู้ฟัง โดยรณรงค์หาเสียงและวิ่งเต้นเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้ลงคะแนนเสียง ความเสี่ยงของการสวมบทเป็นคนเหล่านี้ก็คือ เรามักจะกลายเป็นผู้ที่หมกมุ่นกับการเทศนาว่า ตัวเองถูกต้อง โต้แย้งว่าคนอื่นคิดผิด และเล่นการเมืองเพื่อหาเสียงสนับสนุนจนเราไม่ยอมคิดทบทวนมุมมองของตัวเอง เมื่อสตีเฟน กรีนสแปนและพี่สาวของเขาตัดสินใจเลือกลงทุนกับเบอร์นี แมดดอฟ สาเหตุไม่ใช่เพราะเขาอาศัยเครื่องมือทางความคิด ชุดใดชุดหนึ่งข้างต้นเท่านั้น แต่เครื่องมือทั้ง3ชุดร่วมกัน ส่งผลต่อการตัดสินใจที่ลงเอยด้วยความโชคร้ายของพวกเขา เมื่อพี่สาวเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับเงินที่เธอและเพื่อนได้จากการลงทุน เธอกำลังสวมบทนักเทศน์ที่พร่ำสอนเกี่ยวกับข้อดีของกองทุนนี้ ความมั่นใจของเธอชักนำให้กรีนสแปนสวมบทเป็นอัยการคอยโต้แย้งเพื่อนคนที่เตือนเขาไม่ให้ลงทุน โดยตัดสินว่าเพื่อนคนนั้นมีความผิดโทษฐาน ชอบมองโลกในแง่ร้าย กรีนสแปน สวมบทเป็นนักการเมืองเมื่อเขาปล่อยให้ความต้องการเป็นที่ยอมรับ ชักนำให้เขาตอบตกลง เพราะที่ปรึกษาทางการเงินเป็นเพื่อนคนโปรดที่เขาอยากทำให้อีกฝ่ายพอใจ ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อของหลุมพรางเหล่านั้นได้ แต่กรีนสแปนมองว่าเขาน่าจะรู้ดีกว่านั้น เนื่องจากเขาบังเอิญเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการถูกหลอก ตอนที่เขาตัดสินใจเดินหน้าลงทุน เขากำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเหตุผลที่ทำให้คนถูกหลอกใกล้จะเสร็จพอดี เมื่อมองย้อนกลับไป เขาอยากตัดสินใจโดยใช้ชุดเครื่องมือที่แตกต่างออกไป เขาอาจวิเคราะห์กลยุทธ์ของกองทุนอย่างเป็นระบบ มากขึ้นแทนที่จะเชื่อว่าผลตอบแทนจะออกมาดี เขาอาจเสาะหามุมมองเพิ่มเติม จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเขาอาจทดลองลงทุนด้วยเงินก้อนเล็กกว่านั้น ในระยะเวลานานขึ้น ก่อนวางเดิมพันก้อนโตจากเงินออมทั้งชีวิต นั่นคงจะทำให้เขาสวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ มองคนละมุม หากคุณสวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ การคิดทบทวนย่อมเป็นพื้นฐานของอาชีพของคุณ คุณได้รับค่าตอบแทนแลกกับความรู้เท่าทันข้อจำกัดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณถูกคาดหวังให้ตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่คุณรู้ อยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่คุณไม่รู้ และปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณให้เท่าทันปัจจุบัน โดยอาศัยข้อมูลใหม่ แต่ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา การนำหลักการทางวิทยาศาสตร์นำไปใช้ ก็นำไปสู่ความก้าวหน้าอย่างมหาศาล นักชีววิทยาค้นพบยาเพนิซิลลิน นักวิทยาศาสตร์สร้างจรวดส่งมนุษย์ขึ้นไปยังดวงจันทร์ และนักวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็สร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมา แต่การเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นแค่อาชีพเท่านั้น แต่ยังเป็นกรอบความคิดอย่างหนึ่ง ซึ่งความคิดในรูปแบบที่แตกต่างจากการเป็นนักเทศน์ อัยการ และนักการเมืองด้วย เราสวมบทเป็นนักวิทยาศาสตร์ เมื่อเราแสวงหาความจริง โดยดำเนินการทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐานและค้นพบความรู้ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ของสงวนสำหรับคนที่สวมเสื้อคลุมสีขาว และถือบีกเกอร์เท่านั้น การใช้เครื่องมือก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยการตรากตรำทำงานกับกล้องจุลทรรศน์และจานเพาะเชื้อนานหลายปี สมมติฐานมีบทบาทในชีวิตของเรามากพอๆกับที่มีบทบาทในห้องทดลอง การทดลองอาจให้ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจของเราในแต่ละวันได้ เรื่องนี้ทำให้ผมสงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะฝึกฝนผู้คนในแวดวงอื่นๆ ให้คิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์มากขึ้น ถ้าเป็นไปได้ พวกเขาจะตัดสินใจเลือกอย่างชาญฉลาดมากขึ้นหรือไม่ เมื่อไม่นานมานี้ กลุ่มนักวิจัยชาวยุโรป 4 คน ได้ตัดสินใจหาคำตอบเรื่องนั้น พวกเขาดำเนินการทดลองอย่างอาจหาญกับผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพกว่า 100 คนจากประเทศอิตาลีในแวดวงเทคโนโลยี การค้าปลีก เฟอร์นิเจอร์ อาหาร บริการสุขภาพ กิจกรรมยามว่าง และเครื่องจักร ธุรกิจส่วนใหญ่ของผู้ก่อตั้งยังไม่ก่อให้เกิดรายได้ มันจึงเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสำรวจว่าการสอนให้คิดตามหลักวิทยาศาสตร์ จะส่งผลต่อการได้กำไรหรือขาดทุนอย่างไร ผู้ประกอบการเดินทางไปยังเมืองมิลาน เพื่อเข้าร่วมการฝึกอบรม การเป็นผู้ประกอบการ ตลอดระยะเวลา 4 เดือน พวกเขาได้เรียนรู้การสร้างกลยุทธ์ทางธุรกิจ สัมภาษณ์ลูกค้า สร้างผลิตภัณฑ์ที่พอใช้การได้ขึ้นมาเป็นต้นแบบก่อน จากนั้นก็ปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้ดีขึ้น สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ พวกเขาถูกสุ่มให้อยู่ในกลุ่ม การคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือไม่ก็กลุ่มควบคุม การฝึกอบรมสำหรับทั้งสองกลุ่มเหมือนกันไม่มีผิด เว้นแต่ว่ากลุ่มหนึ่งได้รับการส่งเสริมให้มองบริษัทสตาร์ทอัพผ่านมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ เมื่อมองจากมุมนั้นแล้ว กลยุทธ์ของพวกเขาย่อมถือเป็นทฤษฎี การสัมภาษณ์ลูกค้าคือวิธีพัฒนาสมมติฐานขึ้นมา ส่วนผลิตภัณฑ์ที่พอใช้การได้ หรือผลิตภัณฑ์ต้นแบบก็คือการทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐานเหล่านั้น ภารกิจของพวกเขาคือการประเมินผลลัพธ์อย่างละเอียด และตัดสินใจโดยพิจารณาจากการที่สมมติฐานของพวกเขาได้รับการสนับสนุนหรือถูกหักล้าง ตลอด1ปีต่อมา บริษัทสตาร์ทอัพในกลุ่มควบคุมมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน $300 ส่วนบริษัทสตาร์ทอัพในกลุ่มการคิดตามหลักวิทยาศาสตร์มีรายได้เฉลี่ยมากกว่า 12,000 ดอลลาร์ พวกเขาสร้างรายได้เร็วกว่าอีกกลุ่มเกิน 2 เท่า และดึงดูดลูกค้าได้เร็วกว่าด้วย นั่นเป็นเพราะอะไรกันแน่ คำตอบคือ ผู้ประกอบการในกลุ่มควบคุม มักจะยึดมั่นในกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของพวกเขานั่นเอง เป็นเรื่องง่ายเหลือเกินที่จะเทศนาเกี่ยวกับข้อดีของการตัดสินใจในอดีตของพวกเขา ชี้จุดบกพร่องของทางเลือกอื่น และเล่นการเมืองด้วยการสนับสนุนที่ปรึกษาผู้ชื่นชอบแนวทางเดิมที่เป็นอยู่ ในทางกลับกัน ผู้ประกอบการที่ถูกสอนให้คิดแบบวิทยาศาสตร์ จะปรับเปลี่ยนแนวคิดบ่อยกว่าเกิน2เท่า เมื่อสมมติฐานของพวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุน พวกเขาก็รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องคิดทบทวนโมเดลธุรกิจของตัวเองแล้ว สิ่งที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับผลลัพธ์เหล่านี้ก็คือ เรามักยกย่องผู้ประกอบการและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ว่าเป็นคนจิตใจเด็ดเดี่ยวและมุมมองเฉียบคม พวกเขาน่าจะเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของคนที่มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า โดยเป็นคนที่เด็ดขาดและมั่นใจ แต่หลักฐานกลับชี้ให้เห็นว่า เมื่อผู้บริหารธุรกิจเข้าร่วมการแข่งขันกำหนดราคาผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดกลับเป็นกลยุทธ์ที่เชื่องช้าและไม่แน่นอน เช่นเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ผู้รอบคอบ พวกเขาจะค่อยๆใช้เวลาเพื่อให้ตัวเองมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงความคิด ผมเริ่มคิดแล้วว่าความเด็ดขาดเป็นสิ่งที่ถูกประเมินค่าสูงเกินไป แต่ผมขอไม่ใช้สิทธิ์ที่จะเปลี่ยนความคิด ในเมื่อคุณไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถใช้วิธีคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ได้ ดังนั้น การที่ใครสักคนมีอาชีพเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ช่วยรับประกันเช่นกันว่า เขาจะใช้เครื่องมือที่ตัวเองฝึกฝนมา นักวิทยาศาสตร์กลายร่างเป็นนักเทศน์เมื่อพวกเขานำเสนอทฤษฎีอันเป็นที่รักราวกับมัน คือหลักคำสอน และมองว่าคำวิจารณ์ที่ผ่านการไตร่ตรองมาแล้วเป็นการลบหลู่ดูหมิ่น พวกเขาหันไปสวมบทเป็นนักการเมืองเมื่อปล่อยให้ความเห็นของตัวเองถูกชักนำไปตามความนิยม แทนที่จะเป็นความถูกต้องแม่นยำ พวกเขาจะทำตัวเป็นอัยการเวลาที่มุ่งมั่นกับการหักล้างความคิดและทำลายชื่อเสียงแทนที่จะเป็นการค้นพบ หลังจากพลิกวิชาฟิสิกส์จากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพ ไอน์สไตน์ก็ต่อต้านการปฏิวัติควอนตัม เพื่อเป็นการลงโทษที่ผมสบประมาทผู้มีอำนาจ โชคชะตาจึงกำหนดให้ผมกลายเป็นผู้มีอำนาจเสียเอง บางครั้งแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เอง ก็จำเป็นต้องคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้น หลายทศวรรษก่อนที่จะกลายเป็นผู้บุกเบิกสมาร์ทโฟน ไมค์ ลาซาริดิสได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์ สมัยเรียนมัธยมต้น เขากลายเป็นข่าวในท้องถิ่นจากการสร้างแผงโซลาร์เซลล์ในนิทรรศการวิทยาศาสตร์ และได้รับรางวัลจากการอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ทุกเล่มในห้องสมุดประชาชน ถ้าคุณอ่านหนังสือรุ่นชั้นเกรด 8 ของเขา คุณจะได้เห็นรูปการ์ตูนของลาซาริดิสเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง และมีสายฟ้าพุ่งออกมาจากศีรษะ ตอนที่ลาซาริดิสสร้างแบล็คเบอร์รี่ เขาคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์รับส่งอีเมลแบบแป้นไร้สายที่มีอยู่ในตอนนั้น มาพร้อมกับปากกาสไตลัสที่ทำงานช้าเกินไป หรือแป้นพิมพ์ก็เล็กเกินไป ผู้คนส่งต่ออีเมลงานสู่กล่องขาเข้าในอุปกรณ์เคลื่อนที่ของตัวเองได้อย่างเชื่องช้า และอุปกรณ์เหล่านั้นก็ใช้เวลานานแสนนานกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จ ลาซาริดิสเริ่มสร้างสมมติฐานและให้ทีมวิศวกรไปทดลองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้คนสามารถถืออุปกรณ์นั้นในมือ และพิมพ์ด้วยนิ้วโป้งแทนที่จะใช้นิ้วมือทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีกล่องจดหมายกล่องเดียวที่เชื่อมถึงกัน และอัปเดตข้อมูลพร้อมกันในทุกอุปกรณ์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถส่งข้อความผ่านเซิร์ฟเวอร์และมันจะปรากฏบนอุปกรณ์ได้ก็ต่อเมื่อถูกถอดรหัสแล้วเท่านั้น เมื่อบริษัทอื่นๆเจริญรอยตาม BlackBerry ลาซาริดิสก็แยกชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนของบริษัทอื่นเพื่อศึกษา ไม่มีอะไรทำให้เขาประทับใจได้อย่างแท้จริงจนกระทั่งฤดูร้อนของปี 2007 ซึ่งเป็นตอนที่เขาตกตะลึงกับพลังงานการประมวลผลที่อยู่ภายใน iPhone รุ่นแรก พวกเขาเอาคอมพิวเตอร์ Mac มาใส่ลงในเครื่องนี้เลย เขากล่าว สิ่งที่ลาซาริดิสทำในเวลาต่อมา อาจเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่จุดจบของ BlackBerry เลยก็ว่าได้ ถ้าความเฟื่องฟูของ BlackBerry เกิดจากความสำเร็จของเขาในการคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ในฐานะวิศวกร จุดจบของมันก็เป็นผลลัพธ์จากความล้มเหลวของเขา ในการคิดทบทวนในฐานะ CEO ขณะที่ iPhone ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ลาซาริดิสก็ยังคงเชื่อมั่นในคุณสมบัติ ที่ทำให้ BlackBerry เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจในอดีต เขามั่นใจว่าผู้คนต้องการอุปกรณ์ไร้สายสำหรับอีเมลและการสนทนาทางโทรศัพท์ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องแบบย่อส่วน พร้อมแอปพลิเคชันสำหรับความบันเทิง ย้อนกลับไปเมื่อปี 1997 วิศวกรชั้นนำคนหนึ่งของเขาอยากเพิ่มเบราว์เซอร์เข้าไป แต่ ลาซาริดิสบอกให้เขามุ่งเน้นแค่เรื่องอีเมล หนึ่งทศวรรษต่อมา ลาซาริดิสก็ยังคงมั่นใจว่าเบราว์เซอร์อันทรงพลัง จะสิ้นเปลืองแบตเตอรี่ และใช้แบนด์วิดต์ของเครือข่ายไร้สายมากเกินไป เขาไม่ได้ทดสอบสมมติฐานอื่นๆเลย พอถึงปี 2008 มูลค่าของบริษัทก็สูงกว่า 70,000 ล้านดอลลาร์ ทว่า BlackBerry ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวของพวกเขา และมันก็ยังปราศจากเบราว์เซอร์ที่มีความเสถียร ในปี 2010 เมื่อเพื่อนร่วมงานของเขาเสนอกลยุทธ์ให้เพิ่มคุณสมบัติการส่งข้อความตัวอักษรแบบเข้ารหัส ลาซาริดิสก็ยอมรับฟัง แต่เขาก็ยังแสดงความกังวลว่าการเปิดโอกาสให้มีการส่งข้อความไปยังอุปกรณ์ของคู่แข่ง จะทำให้ BlackBerry หมดความสำคัญ เมื่อข้อกังวลของเขาได้รับแรงหนุนจากภายในบริษัท บริษัทก็ล้มเลิกระบบส่งข้อความทันที ซึ่งมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 19,000 ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ราซาลิดิสจะมีพรสวรรค์เรื่องการคิดทบทวน ผลงานออกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เขากลับไม่เต็มใจที่จะคิดทบทวนเกี่ยวกับการตลาด สำหรับผลิตภัณฑ์ของเขา ความฉลาดอาจไม่ใช่หนทางแก้ปัญหา แต่อาจเป็นคำสาปมากกว่า ผมขอจบ Think Again คิดแล้วคิดอีก เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ